สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวแฟนผีมารวมกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เมื่อคืนลิเวอร์พูลแต้มขาดครับเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการสมัยที่ ยี่สิบ ครับ ทีวีทั่วโลก เว็บไซต์ YouTube อินฟลูเอนเซอร์ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เล่นข่าวของหงแดงกันหมดนะครับ โดยเฉพาะรูปของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับที่เซลฟี่เพื่อร่วมทีมและกับบรรดาเดอะค็อปที่แอนฟิลด์โอ้โห engage ดีมากนะครับ หนังสือพิมพ์เนี่ยเอามาลงกันทั่วโลกเลยนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วย ขนาดวันนี้นะผมจะหาภาพ หน้าข่าวครับของหลังเกมแมนยูกับบอร์นมัธเนี่ยยังหายากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับเชื่อว่าณตอนนี้คนโฟกัส ปีศาจแดงน้อยมาก แต่ว่ายังดีอย่างหนึ่งนะอะไรรู้ไหมแฟนบอลแมนยู ดีที่เราไม่แพ้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับถ้าแพ้เนี่ยนะ หลายคนบอกว่าพี่ป๊อปครับวันนี้เราจะหลบตรงไหนดีครับ เพราะว่าหงแดงเขาแห่เขาฉลองแชมป์มาเต็มที่ใช่ไหมครับตัวผมเองเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับกับการที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะครับ คือมันก็เป็นตามยุคสมัยครับ เราอยู่ในยุคที่แบบแมนยูไนเต็ดยิ่งใหญ่มากในปี เก้าสิบ นะครับ มายุคอาร์เซนเวนเกอร์ มายุคที่มีผู้ท้าชิงอย่างมูรินโญ่นะครับ มาถึงเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับลิเวอร์พูลก็มาในยุคนี้นะครับ ปีหน้าก็ว่ากันต่อครับแมนยูในช่วง ซ่อม ก่อนที่จะไปสร้างใหม่นะครับอ่ะทีนี้อย่างที่บอกอ่ะมันหวุดหวิดที่จะแพ้มาก เป็นเกมที่ดูแล้วหงุดหงิด นั่งดูแล้วก็ต้องพยายามเก็บอารมณ์เพราะว่า เด็กๆดูบอลด้วยกันนะครับลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะ คือแบบมันมีความรู้สึกมันยิงยากยิงเย็นมากอะ พรีเมียร์ลีกเนี่ยห้าเกมหลังสุดนี่คือเต็มที่นะยิง นัดละลูกอะ มันมีปัญหามากกับการจบสกอร์ดูมีความรู้สึกเหมือนแมนยู ไม่มีทางจะทำประตูได้เลย ขนาดการนาโชไอ้ลูกที่กระโดดข้ามหัว มันตลกมากเลยกับนักเตะระดับนี้ที่ใช้ หน้าเท้าอะครับหลังเท้าอะในการกระโดดทั้งที่จริงๆมันแปลกนึกออกเพราะคุณผู้ชมถ้าเราเตะฟุตบอลกันอะมันใช้แปลข้ามอย่างเงี้ยผู้รักษาประตูก็น่าจะข้ามหัวได้แล้วอะคือไม่ใช่เกป้ามันเหนียวนะไอ้ลูกนั้นนะครับทีนี้ฮะไอ้ลูกหนึ่งศูนย์ที่เสียไปเนี่ยโหมันมีประเด็นเกิดขึ้นมากมายนะครับหลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ ONANA นะครับเช่นเดียวกับไทรอนมาเชลที่บอกไปดูในสนามเนี่ยเพื่อน ไม่มีความเชื่อมั่นผู้รักษาประตูคนนี้นะครับขนาดฮอยลุนฮะเปิดบอลไปให้เขาเก็บอะครับฮอยลุนยังหันไม่ด่าตะโกนด่า ONANA เลยนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็อาโมริมครับอยู่ดีให้ลูกชอลงเป็นตัวจริงและให้เล่นเก้าสิบนาทีครับช็อกมากเลยครับเป็นเพราะอะไรรวมถึงมาชราอุยโอ้โหที่แมนยูเสียดาโร่ไปแล้วนะครับมาชราอุยโดนเอวานนิวสัน เปิดเข้าไปหนึ่งหัวเข่าเลยฮะแล้วนักเตะของบอร์นมัธโดนใบแดงครับเขาจะไหวไหมในเกมเจอกับบินเบาที่สำคัญที่สุดติดตามได้หมดในคลิปหลังเกมวันนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมสองตัวด้วยกันครับเป็น rare item ทั้งคู่เลยนะครับที่เอามาให้เก็บกันรอบที่สามนะครับนั่นก็คือตัวแรกครับสีส้มฮะเสื้อซ้อมที่หายากมากเลยครับของรูเบน อาโมริมครับจริงๆมันคือเสื้อซ้อม สามกุนซือของปีศาจแดงเริ่มต้นการใส่โดยเอริกเทนฮากแต่ดังเพราะรุดฟันนิสลอยตอนที่รุดได้มาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวสี่เกมเนี่ยเขาใส่ตัวนี้แล้วโด่งดังมากนะครับหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บอ่ะก็ย้ายไปคุมเลสเตอร์นะครับอาโมริมก็เข้ามาและรูเบนอาโมริมก็ใส่ตัวนี้บ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อ training เสื้อที่มันเป็นตัวตัววิ่งครับ running นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ หายากมากๆเลยนะครับที่อังกฤษนะครับเคยไปอยู่รอบหนึ่งล่าสุด เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็คือแบบ shelf หมดตลอดเลยนะครับวันนี้ผมได้มาเพิ่มครับแล้วก็มีเอาไซส์ S มาฝากทุกคนด้วยนะครับก็คือตัวนี้ครับคราวที่แล้วมีแต่ M หลายคนบอกว่ามันใหญ่ไปหน่อยอยากใส่แบบรัดรูปหน่อยครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับวันนี้มี S สองตัวนะครับ M สามตัว L สามตัวและ เอ็กซ์ แอล สามตัวครับก็ถือว่าได้มา แม้จะน้อยแต่ครบถ้วนกับไซส์นะครับไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วนะครับก็คิดราคาเดิมครับจากที่เคยปล่อยล็อตแรกเลยเนี่ยตอนนั้นนี่ฮอตมาก สามพันห้าร้อย นะแล้วผมมาลดเองจริงๆตัวนี้ MEGASTORE ไม่เคยลดราคาเลยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของผมเคยมาลดช่วงโปรพรแพ้บ่อยๆลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเอาเรายึดราคานี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ training เจอร์ซี่ของรูเบน อโมริม รุดฟันนิสลอยและเอริกเทนฮากนะครับสามกุนซือใส่พร้อมกันนะครับ เอส สอง เอ็ม สาม แอล สาม เอ็กซ์ แอล สาม นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตัวต่อมาคือตัว European Night ครับอ่ะก็ยังอยู่ในเส้นทางฮะตอนตัวนี้ก็มีช่วงหนึ่งลดราคาโดยอังกฤษนะครับเหลือถ้าปล่อยตอนนั้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จาก สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะตัวสีดำตัวนี้ก็หายากเป็นเทาดำแต่ไปไปมามารีบเก็บนะ เพราะว่าถ้าเราเป็นแชมป์ขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้หายากแน่นอนมันอยู่ถึง semi-final แล้วอ่ะถูกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความเป็นไปได้จากรอบแรกๆที่มันไม่ค่อยมีใครสนใจหรอกก็สวยดีใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันมาจนถึงรอบรองชนะเลิศถ้าไปจนถึงรอบชิงเนี่ยนะตัวนี้จะขายดีมากๆมันไม่ใช่ขายดีมันจะมันจะหาไม่ได้เหลือสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเยอะราคาเดิมตอนโปรบอลแพ้มีไซส์ เอส สอง เอ็ม สาม แอล สาม เอ็กซ์ แอล สาม เท่ากันนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราปล่อยตัวเซอร์ไพรส์สองตัวนะฮะรีบไลน์เข้ามาได้เลยครับจะเอาสีส้มหรือเอาสีดำจัดไปครับ เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าแม้จะเป็นแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมใหญ่นะครับลงสนามเนี่ยแต่ว่ากลายเป็นคู่คั่นเวลารอแมตช์ลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แม้กระทั่งเวลาเดียวกันนะครับมี เอฟ เอ คัพรอบรองที่เตะในเวมบลีย์นะครับอย่างแมนซิตี้กับฟอเรสต์ก็ไม่มีใครสนใจเลยนะครับทีนี้สายตาก็จับจ้องมาที่ เกมปีศาจแดงกับบอร์นมัธนะรอเหมือนเป็นมวยชกคั่นเวลาก่อนที่เป็นคู่เอก แฟนลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้ดูแมนยูนั่งดูโอ้เพื่อนผมบอกทีมเล่นอะไรวะป๊อปทำไมมันห่วยแบบนี้บอกเฮ้ยใจเย็นจริงๆก่อนหน้านี้มันมีนัดที่เล่นดีกว่านี้แล้วก็แฟนบอลปีศาจแดงเองก็หลายคนสงสัยว่าทำไมอามูเรมไปจัดชุด เต็มลงสนามนะพอดีผมไม่ได้มาทำคลิปวันเสาร์ ไม่งั้นผมจะบอกว่าเขาจัดชุดใหญ่แน่ๆเพราะอะไรครับทุกคน แมนยูไนเต็ดไม่มีเกมมาเจ็ดวัน เกมล่าสุดก็คืออาทิตย์ที่แล้วแพ้วูฟคาโอทราฟอร์ดเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักฟุตบอลต้องการแล้วก็โค้ช ต้องใส่ลงไปเล่นคือ match fitness เขาก็จัดเต็มอยู่แล้วใช้แม็กควายโยโรคาเซเมโลบรูโน่แล้วก็คอบี้เมนูจะมีลูกชอนี่แหละได้ออกสตาร์ตตัวจริงแบบ มีความจำเป็นเพราะดาโลเจ็บเราต้องระวังมาสราอุยนะนะครับทีเนี้ยมันเป็นเกมที่แมนยูเล่นไม่ดี speed เกมช้าไม่มีความต่อเนื่องแล้วนั่งดูแล้วอึดอัด คือดูมีความยากเย็นมากในการจบสกอร์ในแต่ละเกมของปีศาจแดงโดยเฉพาะการเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันดูยิงคู่แข่งยากมาก แบบนั่งดูเอ้ยมันจะยิงกี่โมงวะเนี่ยคือ ขนาดลูกกานาโชที่หลุดเดี่ยวไปกระดกข้ามหัวโกอ่ะผมงงมากเลยว่าทำไมเขาไม่เลือกกระดกที่หลังเท้าทั้งที่จริงๆแล้วถ้าแปะขึ้นไปมันจะสูงกว่ากระดกหลังเท้าเรื่องมันพูดเรื่องพวกนี้มัน นักฟุตบอลที่เตะไม่เป็นอย่างพวกเราไม่น่าจะ แปลกแปลกใจที่เห็นเขาทำแบบนั้นไม่ได้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วนะครับใครที่ดูผมทุกคลิปเนี่ยช่องนี้ไม่ได้ช่องด่ากานาโชอย่างเดียวนะครับนัดที่เจอวูฟเนี่ย ผมชมว่าแมนยูแพ้เพราะว่าโดนฟรีคิกซาลาเบียแต่วันนั้นเนี่ยเล่นดีมาก มันยิงประตูไม่ได้และวันนั้นกานาโชเป็นนัดที่ผมพูดเลยว่าเขาแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีทีม ทีมสื่อควรจะอัดเทปให้มันดูเลยว่าอยากให้เป็นแม่พิมพ์แบบเล่นวันนั้นที่ ฝั่งซ้ายเป็นไอ้เฟดริกสันอะ เซนเตอร์เบอร์ห้าสิบห้าใช่ป่ะแล้วก็แฮร์รี่อาร์มาร์กานาโชผมมันเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่ใหญ่มันก็ลงมาช่วยขึ้นลงขึ้นลงแล้วแปะถ้าทำทางคือแบบมันนั้นมันเป็นนัดที่ perfect มากของกานาโชนะผมจะบอกให้นะแต่พอเมื่อคืนเนี่ยมันก็กลับเป็นเหมือนเดิมคือแบบเล่นบอลตามอารมณ์นะข้อเสียของนักฟุตบอลที่มี skill สูงคือเล่นบอลฉันจะไปแบบเนี้ยฉันจะทำแบบเนี้ย เพื่อนมันเป็นยังไงไม่รู้แล้วมันมีโอกาส ที่จะหมดอนาคตสูงจริงๆนะครับทีนี้แล้วบอร์นมัธเนี่ยเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเชื่อมั่นมั่นใจนะครับแล้วก็ ฟังโค้ชอะอิลาโอล่าเขาจะอยู่โซนอันดับเก้าอันดับสิบตลอดเวลา นะครับแล้วก็มาแบบเล่นแรงคุณลองดูความโหดในการยิงประตู หนึ่งศูนย์ ของเซเมนโยเนี่ยคือไอ้นี่นี่คือมีโอกาสย้ายทีมสูงมากอยู่แล้วนะมันจะมีตัวแบบเก่งๆปีเนี้ย สามสี่ คนก็คือแบ็กซ้ายมันเนี่ยขายแน่มิลอสเคอร์เคสเนี่ย ลิเวอร์พูลกับหลายๆทีม ตัวโคตรบึกเลยวิ่งชนแต่ทีแข็งแรงมากมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะนี่คือสเปคพรีเมียร์ลีก แล้วก็ไอ้ฮาวเซน เซนเตอร์ของสเปนที่ติดทีมชาติแล้วนะครับ อ่าไคเวิร์ดอาจจะนับด้วยแล้วก็ไอเอวานิวสันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นนักเตะที่แบบมั่นใจ สี่ห้า ตัวแบบพร้อมๆกันเนี่ย สู้ยากเลย เข้าบอลหนักแล้วลูก หนึ่งศูนย์ เนี่ย คนก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขาบีบ มันบีบมาด้วยความ ด้วยความไม่กลัวเล่นในบ้านของตัวเอง สี่ห้า ตัวแล้วอย่างเงี้ยทำท่าจะยึกยักยึกยักจะเตะสูงอ้าวพี่เปลี่ยนใจ เล่นสั้นไอ้ลูกชอ ความอย่างนี้แหละครับนี่แหละฮะคือความเก๋าลูกชอครับเก๋าไม่ดีนะเก๋าเจ้งอ่ะภาษาจีนและเก๋าเจ้งคือแตะต่อไปให้ดอกูดอกูตายฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อเห็นผมเห็นเมื่อวานเนี่ยทัวร์ลง แพทริกดอกูเยอะมาก บอกไอ้โหบางคนไปเหยียดผิวบอกไอ้คิงคองตัวนี้มันไปซื้อมาได้ยังไงวะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมบางคนบอกยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับอ่ะลูกนี้ก่อน นะครับก็โดนยิงประตูเพราะโดนแย่งนะฮะ เอ่อสื่อมวลชนก็ไปวิจารณ์ล่าสุดเนี่ยทารอนมาเชล จาก Manchester Evening News บอกว่า เพื่อนร่วมทีมในสายหัวลูกเสียเลยว่า ONANA เนี่ยไปยัดบอลให้ชอแล้วเสียบอล นะครับมีหลายจังหวะครับที่แม็กควายบรูโน่นะครับ ตั้ง question mark การเปิดบอลของ ONANA พอหลังจากที่เสียประตู หนึ่งศูนย์ อาโมริมสั่งให้ ONANA เปิดยาวเลยครับคือไม่ให้เล่นสั้นหน้าโกแล้วนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่นักข่าวเห็นที่ไปดูในสนามก็คือมันมีช็อตที่ วางยาวแล้ว ONANA เปิดไปให้กับฮอยลุนฮอยลุนเก็บไม่ได้ ONANA ก็แบบทำไมเก็บไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมา มันมีช็อตที่เปิดยาวไปอีกแล้วฮอยลุนล้ำหน้าครับคราวนี้ นักข่าวบอกฮอยลุนเหวี่ยงแขนโวยกลับไปที่โกครับว่า เปิดช้าจังหวะไม่ดีนะครับทำให้เขาเองโดนจับล้ำหน้านะครับ ความเชื่อมั่นของเพื่อนกับผู้รักษาประตูคนนี้มันลดลงไปเรื่อยๆนะครับนักข่าวก็บอกชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าผมไปนั่งดูแบบให้ความเป็นธรรมจริงๆลูกแรกผมแบบโอ้ย คือเขาขึ้นมาบีบขนาดนั้นแล้วยังยังจะเล่นสั้นอีกทำไมนะครับแต่พอไปดูภาพกว้างไว้ทุกคนเราพูดกันตามตรงนะครับ ONANA เนี่ย เขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรครับหนึ่งเพราะโค้ชสั่งให้ build building up ถูกปะ แต่ลูกเนี้ย ONANA มันเอา เอาบอลมาใช่ไหมครับครอบครอง ความตั้งใจเขาจะหยอดข้ามไปให้กองกลางเก็บ แต่สิ่งที่ผมเห็นตอนภาพกว้างนะครับคือกองกลางแมนยูกับกองหน้าแมนยูครับล่นลงมารับบอลช้ามากเลยครับพอเล่นกัน หนึ่งสอง ใช่ไหมครับนักเตะบอลหมัดแม่งกรูมาแล้ว สิ่งที่กองกลางแมนยูควรจะลงมาเช่นเดียวกับนักเตะคู่แข่งเพื่อจะให้เป็น choice ในการจ่ายบอลของเพื่อน กองพอเวลากองกลางลงกองหน้าต้องลงมาด้วยใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ONANA จับบอลปุ๊บเนี่ย บอลหมัดแม่งปุ้มปุ้มปุ้มขึ้นมากองกลางแมนยูมันค่อยๆขยับกองหน้าค่อยๆขยับตามเกิดช่องว่างมหาศาล ONANA มันเลยไม่โยนมันก็เลยเปลี่ยนใจว่าเดี๋ยวเสียบอลมันก็เลยตวัดไปให้ลูกชอซึ่งถามว่ายากไหมมันก็ยากซึ่งไอชอแทนที่จะเปิดก็ยัดขี้ไปให้ไอแพทริกดอกุย ไอสองซีเนี่ยนะคนโดนด่า เข้าใจปะ คือลูกเนี้ย อ่ะ ONANA มันคิด ความหวงบอลคนที่ใช้เท้าเก่งเปิดไปเดี๋ยวเสียแน่ๆเลยเพื่อนลงมาไม่ทันปาดให้ไอ้ลูกชอซึ่งลูกเนี้ยถ้าเป็นลิซันโดลิซันโดเป็นคนประมาท เป็นคนที่ไม่ค่อยประมาทเป็นคนที่ safety first เห็นหลายรอบมาร์ติเนสบางทีจับปุ๊บตัวกดดันมาเตะเลยนะโยนไปก่อน ลิซาโดเป็นแบบนี้แต่ชอเก๋าก็บอกแล้วไงเก๋าเจ๊ง อืมได้บอลยากยัดไอ้ดอกูน้องมันตายจริงคุณต้องดูให้ออกว่าบอลแบบนี้เด็กอายุยี่สิบมันจะแกะ pressing ได้ยังไงเหมือนดอกูนะ นะครับอันไหนๆพูดแล้วพูดเลยดีกว่าเขาเนี่ยนะผมเห็นทัวร์ลงเขาหนักมากเลย ผมจะบอกว่าเด็กอายุแค่เนี้ย เขารับแบบความกดดันไม่ไหวนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เขามั่นใจว่าตัวเขาบึกใช่ไหมเหมือนกับที่ผมเล่าไปในคลิปล่าสุดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอปรับ tempo เกมหน่อยนะครับเขามั่นใจว่าความแข็งแรงของเขาน่าจะมีประโยชน์ในพรีเมียร์ลีก แต่น้องมันเทคนิคไม่ดีดูก็รู้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่ใช้แต่ความแข็งแรงวิ่งชนทุน เหมือนหุ่นยนต์ เหมือนแม็กโทมิเน่แต่เทคนิคในการแตะลอดขาวิ่งสอด skill บอลไม่สูงเล่นบอลโง่ด้วยซ้ำถูกไหมมันไปซื้อนักเตะแบบนี้มาก็คือหวังเรื่อง physical เขาไม่ได้หวังเรื่องจินตนาการเพราะฉะนั้นด่าด่านักเตะไม่ได้ แล้วให้เวลาหน่อยคือน้องมันเล่นเลเช่มาด้วย เล่นเลเช่มานะครับจะไปหวังว่าแบบมาถึงปุ๊บมันจะเก่งเลยเนี่ยคุณยัดเยียดความคาดหวังให้เขาเกินไปหรือเปล่าแต่เขาจะแจ้งเกิดในยูโรป้ายูโรป้าเล่นดีหลายเกมแล้วนักเตะยุโรปเอาไม่อยู่เลยเพราะมันแข็งแรงแต่ในพรีเมียร์ลีกมันแข็งไม่เจอแข็งแต่มัน skill skill ไม่ดีแถมวิสัยทัศน์โง่กว่ากองหลังพรีเมียร์ลีกมันไม่ผ่านแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ความผิดของนักฟุตบอลอย่างเดียวนะครับคือเราไปซื้อเขามาเพราะต้องการความแข็งแรงของเขามันไม่สามารถที่จะทำได้สองอย่างมันไม่เป็นไฮบริดหรอกครับที่แบบโหเก่งด้วยแข็งแรงด้วยเหมือนดีดีดร็อกบายมันหายากนะครับอ่ะทีนี้ ทางฝั่งของคอบี้เมนูอันนี้สลับตัวล่างตัวบน อโมริมก็ยังหาตำแหน่งที่ดีที่สุดของคอบี้ไม่ได้นักข่าวบอกมีหลายช็อตที่ทางอโมริมตะโกน yelling yelling คือตะโกน Y E L L yell ตะโกนคอบี้คอบี้คอบี้นะครับคือ ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับสุดท้ายก็มาตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนะครับเกือบแพ้ แต่ช่วงนั้นนี่คือลุคชอก็ได้บารมีของเขานะครับในการที่เติมเกม แล้วเขาเป็นคน cross บอลดีเปิดบอลดีกว่าดอกูแน่ๆและ ออร่าในห้องแต่งตัวคือเพื่อนมันจี้จี้จี้มาไอชอขึ้นมันก็ต้องจ่ายแรชฟอร์ดยังจ่ายทุกคนก็ต้องจ่ายนึกออกปะ ผู้นี้มันมีความเป็นพี่ใหญ่นักเตะ senior ที่ผู้บริหารเรียกพบขอความคิดเห็นตอนซุปเปอร์ลีกจำได้ป่ะเอ็ดเวิร์ดเรียกบรูโน่เรียกแม็กควายเรียกลุคชอเพราะฉะนั้นเนี่ยบารมี เด เค อาร์ บารมีชอบารมีแม็กควายบรูโน่เนี่ยมันมันคุมในห้องแต่งตัวไอ้กานาโชกำลังสับสับสับไอ้ชอมาเละปุ๊บรีบรีบส่งเลยมั้ยซึ่งมันก็ทำได้ดีฮะแมนยูก็มีโอกาสไปเรื่อยๆนะครับชิโดโอบีลงมาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ฮอยลุนอยู่ในสนาม พร้อมกับชิโดโอบีนะครับซึ่งก็มีคนวิจารณ์บอกว่าโอ้โหเด็กมันลงมาแป๊บเดียวเนี่ยมีโอกาส จะยิงสองรอบเกือบเข้าเลยนะครับทีนี้คนก็ถามว่าทำไมทางอโมริมนะให้ชอเล่นเก้าสิบนาทีเลยซึ่งเสี่ยงมากมากๆเลยนะครับอโมริมบอกจริงผิดแผนครับเขาไม่ได้ตั้งใจให้เล่นครบขนาดนี้นะครับแต่ว่าเขาแพ้ไม่ได้ ครับเขาบอก
It was a tough game in, in,
นาทีนั้นเนี่ย
The start of the game was, was hard for us.
คุณภาพ ของชอในการเปิดบอล
Uh, the pressure from the opponent.
ในการตัดสิน ใจพื้นที่สุดท้ายนี่มันอันตรายมากนะ ครับเขาเลยขอเสี่ยง
We there was some, some possessions in the in our in our build-up.
ว่านัดเนี้ยเขา มันแพ้ไม่ได้แหละ ในเกมนี้เรา
Um,
คิดถึงนัดต่อไปไม่ได้แล้วเราต้อง
the ball is like that.
เอาเกมนี้ก่อนว่าเอาตัวรอดก่อน
It's always
เขาก็เลยให้ลูกชอเล่นต่อไป
we
นะครับสุดท้ายก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ทำให้อย่างน้อยเราไม่แพ้นะครับแต่ว่านัดนี้บรูโน่ดันให้สัมภาษณ์
Uh, but if you look at the game,
ปกติกัปตันทีมของเราเนี่ยถ้าเล่น ไม่ดีเขาก็จะแบบ
especially second
เหมือนโทษตัวเองขอโทษแฟนบอลนะครับ แล้วก็บอกว่าเพื่อนร่วมทีมมีโอกาสแล้วจบไม่คมเราขาดสัญชาตญาณอะไรแต่รอบนี้บรูโน่ดันบอกว่าแมนยูเล่นดีนะครับเฟอร์นันเดสบอกว่า
To not lose the game today.
ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ที่คู่แข่งเหลือสิบตัวแล้วแมนยูกลับมาได้นะครับ
Level in the
เพราะว่าต่อให้ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเนี่ย
we, we needed a point
บรูโน่บอกช่วงนั้นแมนยูขึงได้แล้วหาโอกาสได้เยอะนะครับเชื่อว่าก็จะตีเสมอได้แม้ว่าตัวผู้เล่นจะเท่ากัน
this game. Said we are.
นะครับเป็นนัดที่เราเล่นได้ดีในครึ่งเวลาหลังนะหาโอกาสได้เยอะแต่แค่ยิงประตูไม่ได้เจอบอลหมัดมันยากอยู่แล้วเพราะบอลหมัดเขากำลังเล่นดีอยู่หนึ่งในสิบของตาราง นะครับทีนี้มาสราอุยบ้างครับ เขาโดนเปิดปุ่มเข้าไปใส่ จังหวะของเอวาเนลสันคือเขาลื่นแล้วยกเท้าสูงมากซึ่งก็สมควรแล้วที่โดนใบแดง ก็หัวเข่าบิดไปช่วงหนึ่งนะครับตกใจเหมือนกันนะครับแต่อาโมริบอกว่ามาสราอุยโอเคครับไม่ได้เจ็บอะไรเยอะนะครับแต่ไม่กล้าเสี่ยงที่จะให้เล่นต่อนะครับเหตุผลเพราะว่าเสียดาโล่ไปแล้วไม่ควรเสียวิงแบ็กสองคนติดก็เลยเก็บไว้ก่อนก็เชื่อว่าน่าจะทันนะเจอกับ บินเบานะครับในขณะที่จังหวะที่ไทเลอร์ดำพุ่งเข้าเสียบใส่การนาโชหลายคนในครึ่งแรกบอกเฮ้ยมันไม่แดงได้ไงว่าเข้าบอลโคตรโหดเลยแบบเนี้ยนะครับทาง พี จี เอ็ม โอ แอล เนี่ยออกมาบอกว่ามันไม่ใช่การตั้งใจทำลายครับเป็นไม่ใช่ serious foul นะครับเจมี่เรดแนปก็บอกว่าลูกแบบนี้มันเข้าบอลหนัก เข้าบอลโหดแต่ว่ายกเท้าไม่สูงมีทุกสัปดาห์เขาเลยไม่ให้ใบแดงแต่ผมอ่ะส่วนตัวมองว่ามันเป็นแรงบวกครับกับการที่ลูกนี้ไม่แดงพอเอวานเนลสัน วี เอ อาร์ เช็คไอปีเตอร์แบงค์ไปดูภาพช้าก็เลยให้แดงมันเป็นแรงบวกนี่นี่มันเป็นมนุษย์อะลูกนั้นไม่ให้ลูกนี้เพิ่มเข้ามาอีกประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็บอกว่าจริงๆมันลื่นคล้ายกับบรูโน่ตอนเจมส์เมดิสันน่ะแต่ผมว่าต่างลื่นเหมือนกันเท้าหลักเสียหลักแต่บรูโน่ตอนเจอสเปอร์เท้าหลักลื่นแล้วแค่ตวัด ไปที่หน้าแข้งซึ่งมีสนับแข้งแต่เอวานเนลสันลื่นเท้าหลักแล้วพี่ยกขาสองโอ้โหเข้าไป ยกขาสองข้างอย่างเงี้ยแล้วใส่ไปที่ไอ้ มาซาอุยผมว่าลูกนี้ยังไงไม่ดูภาพช้าก็แดง นะครับแต่ว่ายังโชคดีที่ที่ไม่เจ็บ นะครับส่วนทางฝั่งของฮอยลุนอโมริมบอกว่าที่ให้เข้าลงสนามต่อเนี่ย เพราะลงดีกว่าไม่ลงในสนามซ้อมผมเห็นความตั้งใจของเขาแล้วก็นักฟุตบอลเนี่ยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากผมเคยเป็นอดีตนักเตะมาก่อน ผมรู้ว่าสมัยตอนเป็นนักฟุตบอลเนี่ยช่วงเวลาที่มันยากเนี่ยเราต้องได้รับการ support จากโค้ชนะครับคือนักเตะมันจะมีช่วงดีกับช่วงแย่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายิงประตูได้นี่เขายิงลูกที่เก้าแล้วนะก็ถือว่าเดี๋ยวว่ากันใหม่ ในเกมเจอกับทางฝั่งยูโรปาลีกนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับไปดูคะแนนความสามารถกันบ้างโหคะแนนความสามารถต่ำมากเลยครับแต่ละคนนะครับ ONANA ได้ห้าคะแนนเลยนะครับโยโรได้หกแม็กไกวหกลูกชอห้าครับลงสนามตัวจริงเกมแรกในสี่ร้อยสามสิบสี่วันมาซาอุยก็ห้าครับคาเซมิโร่ห้าครับคอบี้เมนูหกดอกูสี่ครับ กานาโชห้าบรูโน่ไม่มีนัดไหนที่ได้ห้ามานานแล้วนะนัดนี้ก็ห้านะครับฮอยลุนได้หกครับแต่ตัวสำรองเนี่ยซาเวร่าเคิร์ชชมอูกาเต้ครับลงมาแล้วก็มีบทบาททีเดียวก็เชื่อว่าจะกลับเป็นตัวจริงในเกมเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับเช่นเดียวกับชิโดโอบีที่ถือว่าลงมาแล้วก็มี Impact ใช้ได้เหลี่ยมบอลฉลาดนะครับแต่อาจจะต้องรอกระดูกอีกหน่อยนะประมาณนี้นะครับทุกคนมองในคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับก็ยังดีที่ไม่แพ้เพราะว่าถ้าแพ้ก่อนไปเกมสำคัญเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับต่อจากนี้ไปสองนัดที่สำคัญที่สุดคือเจอกับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยนะครับไปเยือนก่อนพระราชบดีแล้วก็สัปดาห์หน้าเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยสินค้า rare item นะครับตัวแรกคือตัวสีส้มตัวนี้เลยครับทุกคนเป็นตัวที่หายากมากเลยนะครับก็คือเสื้อซ้อมของผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันตัวที่หายากมากๆนะครับเคยปล่อยไปแล้วสองครั้งซึ่งเคยลดราคาไปด้วยลดเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้ลดเพราะช่วงนั้นเป็นโปรบอลแพ้นะครับเป็นเสื้อที่สามโค้ชแมนยูใส่ครับเทนฮาก ฟันนิสลอยตอนใส่แล้วรุดใส่แล้วดังสุดแล้วก็อามูริมใส่ นะครับเสื้อ training ของของกุนซือแมนยูปล่อย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากเคยปล่อย สามพันห้าร้อย มี เอส สอง เป็นไซส์ยุโรปนะครับ เอ็ม สาม แอล สาม เอ็กซ์ แอล สาม ไลน์เข้ามาได้เลยครับ ส่วนตัวที่ผมใส่อยู่นี้ครับเป็นตัว European Training ครับ ก็ European Night ไปไปมาๆอยู่ในเส้นทางยาวตัวนี้ก็เลยกลับมาขายดีอีกรอบ นะครับเพราะว่าเอาไว้ใส่ซ้อมในยูโรป้าคุณจะเห็นได้เลยนะครับเดี๋ยวอังคารพุธเนี่ยแมนยูซ้อมเนี่ยก็ต้องใส่ตัวนี้ในคาริงตันแล้วก็ไปซ้อมที่สเปนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกมเยือนนะครับตัวนี้ไปไปมาๆถ้าแมนยูเป็นแชมป์นี่ผมว่าหาหมดสต็อกแน่นอนรีบซื้อไว้ก่อนเลยนะครับเป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับตัวนี้ปล่อย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับเพราะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเคยลดมารอบหนึ่ง เอส สอง เอ็ม สาม แอล สาม เอ็กซ์ แอล สาม เช่นเดียวกันครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับแต่ว่า training มันจะรัดนิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็เผื่อดีๆถ้าอยากจะใส่สบายๆก็ใส่ไซส์ไทยที่เคยใส่ก็ได้ นะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำ ช่องวงในเรื่องลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องพูดถึงผู้พิพรีกันซะหน่อยนะครับไปตามดูได้ในช่องวงในนะครับบ๊ายบาย